สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุม หรือถ้าท่านทราบลัคนานะคะ สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ ดูตามชาร์ตที่อาจารย์วางไว้ชาวราศีกุม คือผู้ที่เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่ เปิดดูพลังงานดวงของท่านจะเป็นยังไงในเดือนมีนาคมชาวราศีกุมนะคะ อ่าท่านได้ไพ่นะคะ เด็กถือเหรียญขึ้นมา ในไพ่ราชา ราชาไม้เท้า ว้าว The Sun ขึ้นมาสุดยอดเลย ไพ่ major ใหญ่ๆเลยนะคะ The Sun เด็กถือไม้เท้า อัศวินโทษทีค่ะ อัศวินไม้ค่ะ ไม่ใช่ไพ่เพจค่ะ โทษที อ่า หนึ่งดาบค่ะ ไพ่ Star อืม สุดยอดเลย แสงสว่างขึ้น The Hangman อืม Strength สามไม้ ราชินีถ้วยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่า อืม เป็นเรื่องอะไร อาจารย์ปรับกล้องนิดนึง รู้สึก จับภาพไม่หมดเนาะ โทษทีนะคะ โอเค อ่า จากหน้าไพ่นะคะ ไพ่โดดเด่นก็คือไพ่ Star กับไพ่ The Sun ขึ้นคู่กันนี่แหละ ยิ่งขยายตำแหน่งสรุปเป็นราชินีถ้วยก็ต้องเป็นข่าวดีชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมอะนะคะ หนึ่งถ้าเป็นเรื่องงานนี่บอกเลยนะ ใครที่ทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะ ท่านมีโอกาสที่จะถูกโปรโมทเลย เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแล้วก็ปรับเงินเดือนขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่ปรับแค่ตำแหน่ง ท่านจะต้องได้เงินเพิ่มขึ้นนะ เป็นที่พอใจนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของงานนะคะ หรือน้องๆนักเรียนนักศึกษาไปสอบชิงทุนสอบเรียนต่อ อ่าที่ต่างประเทศก็ได้อ่าได้ไปเลย ใครอยากไปประเทศอังกฤษเนี่ยได้ไปเนาะอืมประเทศไหนก็ได้แหละนะ ญี่ปุ่นก็ได้เออนะคะ ก็ได้นะ มีเกณฑ์เดินทางหรือไม่ได้ไปเรียน ใครที่ทำเรื่องเดินทางไปต่างประเทศอยู่เนี่ย ชาวราศีกุมท่านได้ไปนะ ได้เดินทางไปต่างประเทศทำเรื่องผ่านได้ด้วยนะคะอ่าอะไรก็ตามที่รอคอยอะตำแหน่งปัญหาคือ The Hangman โอ้ยรอมานานแล้วเมื่อไหร่จะได้สักทีเมื่อไหร่จะได้ไปอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องบอกว่าได้เทินได้เดินทาง ใครสอบชิงทุนก็ได้ไป ใครสอบในเรื่องของอืมไม่ใช่ชิงทุนสอบเรื่องของเขาเรียกอะไร ใบอนุญาตก็ได้ หรือสอบ การ อะไรอะ เรื่องของภาษาที่จะไปไปทำงานต่างประเทศที่เขาจะต้องใช้คะแนนน่ะเออเนี่ยไปสอบเหอะผ่านนะคะผ่านแน่นอนหรือบางท่านไปสอบทำงานรับราชการเนี่ยอ่าชาวราศีกุมอ่ะเออเป็นช่วงที่ดีของท่านนะในเดือนมีนาคมนะคะสามารถสอบทำทำงานรับราชการได้ไพ่เดอะซันกับไพ่ราศีสิงห์เนี่ยเป็นเอ่อราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์พระอาทิตย์เนี่ยสองดวงเลยเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เหมาะเลยค่ะไปสอบรับราชการถือว่าประสบความสำเร็จเห็นไหมคะไพ่ดีมากมายนะคะในเรื่องงานหรือบางท่าน กำลังจะตัดสินใจไป ทำงานที่ไหนสักแห่งที่มีคนเขาเรียกว่าแนะนำชักชวนนะอยู่สามสามไม้เท้าอ่ะเหมือนอาจจะลังเลห่วงที่เดิมจะไปก็ยังห่วงที่เดิมห่วงเจ้านายห่วงเพื่อน ผูกพันอยู่ อาจจะถ้าถามว่าไปนี่ดีกว่าไม่ดีกว่าค่ะ อ่าถ้าใครเป็นกรณีนี้นะอาจารย์ก็เลยบอกไปที่ใหม่ดีกว่าเพราะที่ใหม่นี่ตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นคงระยะยาวเรื่องของเงินเดือนเรื่องของตำแหน่ง อันเนี้ยไพ่ตอบให้เลยอันเนี้ยเคลียร์มากๆถือว่าไปได้นะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะพูดถึงกรณีที่ใครที่ มีเคสแบบนี้อยู่เข้ากับดวงที่อาจารย์พยากรณ์ก็เอาไปเป็น guideline ได้เลยเออนะคะ โอเคต่อไป ใครที่ทำงานประจำแล้วอยากทำงานเสริมอยากเออเขาเรียกว่าเด็กถือเหรียญหนึ่งดาบอยากทำอะไรอ่ะ นะอยากทำอะไรเป็น ธุรกิจส่วนตัวของตัวเองแต่ก็ยังไม่อยากออกจากงาน ก็ทำอะไรที่ควบคู่กันไปก็ได้สามไม้นะคะถ้าเราแบบไม่สะดวกในการบางช่วงในการดูแลเรื่องของสิ่งที่จะทำอ่ะที่บ้านช่วยได้ค่ะตำแหน่งที่บ้านนะคะตำแหน่งพันธุด้วยก็แสดงว่ามีคนช่วยอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้ช่วยเหลือหรือเป็นน้องๆก็ได้อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็มีคนช่วยอยู่ถ้าคิดจะทำจริงๆอาจารย์มองว่าทำได้นะคะเพราะไพ่พลังงานของความเข้มแข็งแข็งแกร่งของท่านขึ้นมาไพ่สเตรนเนี่ยสุดยอดหนึ่งดาบอย่างเงี้ยสุดยอดมาก The Sun อย่างเงี้ยราชาไม้เท้าอย่างเงี้ยไม่ธรรมดาหรือแม้กระทั่ง Hanged Man เนี่ย แปลถึงอะไรน้ำอดน้ำทนความมุ่งมั่นที่ค่อนข้างสูงมากๆเนี่ยพลังงานไพ่ใบนี้ไม่ได้เสียเสมอไปเนาะในเรื่องของการงานการเรียนเนี่ย ถือว่าท่านมีความอดทนและมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามที่มัน ขวางอยู่ข้างหน้าเนี่ยท่านไม่ยอมแพ้อ่าท่านต้องบอกเลยเป้าหมายคือชนะเท่านั้นอืมนะคะประมาณนี้เลย โอเคทีนี้พูดเรื่องอะไรเรื่องเงินล่ะค่ะ ที่จริงตำแหน่งการเงินน่ะก็คือไพ่เดอะซันหรือแม้กระทั่งสัญลักษณ์ในไพ่ที่เป็น พระอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นดวงดาวพระอาทิตย์เนี่ยพูดเรื่องของเงินได้เลย การเงินล่ำซำค่ะในเดือนนี้นะไม่ว่าท่านอาจจะได้ หุ้นอ่าอ่าหุ้นทองคำหุ้นพลังงานโซลาร์เซลล์หรือหุ้นเกี่ยวข้องกับค่าเงิน อ่า เล่นหุ้นเล่นค่าเงินอยู่เนี่ยอ่าไม่ว่าจะเป็น forex ซิปเมกอะไรก็ว่าไปเนาะอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันละเออนะก็ถือว่าท่านมีโอกาสโชคลาภลอยแบบนั้น อ่าหุ้นหวยลอตเตอรี่ก็ว่าไปเนี่ยได้นะเงินแบบนั้น และก็ยังได้เงินจากจากงานนั่นแหละจากการถูกโปรโมทจากเงินอะไรก็ตามที่รออยู่เงินตกเบิกหรือเงินพิเศษ อ่าบางท่านเป็นนายหน้านะ สามไม้เท้าท่านรอเงินอยู่เนี่ยค่าคอมมิชชั่นที่ท่านจะได้ เออได้แน่นอนค่ะเร็วๆนี้แหละต้นเดือนนี้ก็ได้แล้วต้นเดือนของมีนาคมอ่าในเรื่องของเงินและผลประโยชน์นะคะแล้วยังโชคดีอาจจะมีเกณฑ์ซื้อรถป้ายแดงเออรถราคาแบบหลักล้านก็ได้นะจะบอกให้เนี่ยไพ่ The Sun กับ Star ขึ้นมานะคะมีเกณฑ์ได้ได้รถราคาหลักล้านก็ได้อ่าบอกเลยไม่ธรรมดาเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมนะการเงินการงานโดดเด่นมาก เรื่องของความรักก็โดดเด่นไม่แพ้กันแหละนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งความรักของท่านเนี่ย อัศวินไม้อ่า Strength โอ้ยังรักกันแบบยืดเยื้อยาวนานตลอดไปเออนะคะมีอนาคตที่สดใสร่วมกันใครที่มีคู่รักอยู่โดดเด่นมากเลยท่านเป็นคู่กันแล้วล่ะเออนะคะเป็นคู่ที่ ฟ้าประทานก็ได้ คู่บุพเพสันนิวาสนะนะคะ The Star กับ The Sun ขึ้นมาเนี่ยตำแหน่งยิ่งมีไพ่ Strength ตามตำนานก็คือ เอ่อสิงโตกับผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคู่รักกันนะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าท่านเป็นคู่กันแล้วนะ อาจจะมีปัญหางงเงงกันบ้างเออนะคะไพ่ The Hangman แล้วยังไงก็ปรับความเข้าใจกันได้ไม่มีอะไรนะ โอเคเรามาดูคนโสดบ้าง ขอไพ่คนโสดนะคะเพราะคนโสดยังไม่ได้ เปิดแบบโดดเด่นมากอ่ะขอไพ่ดวงคนโสดชาวราศีกุม ดูว่าท่านจะมีใครเข้ามาไหม คนโสดนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่ให้คนโสด อ่าท่านได้ไพ่นะคะ แปดเหรียญ ห้าไม้เท้าอืมทำไมขึ้นแต่เรื่องของ เรื่องของงานเนี่ยอืมเก้าดาบอีกต่างหากอืม อ๋อ จะพูดว่ายังไงดีแบบนี้อ่าคนโสดคะอาจารย์มองว่าเดือน มีนาคมคนโสดชาวราศีกุมน่าจะ <coughs> ขอประทานโทษค่ะน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะในเรื่องของความรักอาจารย์ว่าตัวท่านเองอาจจะไม่พร้อมในการจะเปิดใจกับใครก็ได้ท่านอาจจะเจ็บปวดในเรื่องของความรักมา ก็เลยที่อยากอยากจะสร้างตัวเองให้มั่นคงนะมีเงินมีฐานะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงท่านก็อาจจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นว่าเมื่อไหร่มีเงินอ่าเมื่อไหร่มีชื่อเสียงในสังคมมีหน้ามีตาโอ้ยเดี๋ยวความรักก็วิ่งมาหาเองโอ้อันนี้อาจารย์ว่าคิดถูกมากๆเลยนะอืมนี่แหละคือความจริงสัจธรรมของความรักอันนึงนะเป็นปัจจัยอันนึงเลยค่ะว่าเราต้องมีเงินต้องมีฐานะต้องมีความมั่นคงนะมันถือว่าดีมากๆที่ไพ่ขึ้นแบบนี้ขอให้ชาวกุมคนโสด โอเคเลยไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะก็ก็จะโดดเด่นขึ้นมาทันทีค่ะโอเคดูเรื่องอื่นบ้างนะในนี้เขาบอกอะไรอีก อู้ใครที่คิดอยากจะมีบุตรเนี่ยมีเกณฑ์มีเกณฑ์ได้เออเขาเรียกว่าบุตรอภิชาตบุตรนะอ่าเนี่ยมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์เรื่องของ การมีบุตรได้ด้วยถือว่าได้ข่าวดีเออหนึ่งนอกจากว่าได้รถแล้วก็ได้บุตรได้ด้วยนะอ่านะคะสุขภาพ อาจารย์มองว่าถ้ามองระวังปัญหาเนี่ยอืม คือไม่ได้ร้ายแรงอาจจะมีบางท่านที่ เอ่อเกี่ยวข้องกับซีสต์เนื้องอกดูนิดนึงนะคะ ช่องท้องเพราะลำไส้มีปัญหานิดนึงแต่ไม่ใช่ร้ายแรงคือรักษาได้หมดนะถ้าถ้ามองจากหน้าไพ่จะเป็นประมาณนี้ โอเคดูพลังเลขโชคลาภกันบ้างนะคะ ขอพลังเลขโชคลาภให้กับชาวราศีกุมสามใบนะคะ อ่าได้หมายเลขสาม สี่แล้วก็สี่ สามเนาะสาม สี่ สี่ สามแล้วก็ อ่าเลข หก สองค่ะ สาม สี่ สี่ สาม หก สองโอเคก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันเจอ คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ